พระเจ้าที่รัก ขอบคุณสำหรับพระคำของพระเจ้าที่ย้ำเตือนลูกเสมอว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า ลูกขอการสำแดง ขอการเปิดเผยของพระองค์ ให้ลูกมีความรู้แจ้งและเข้าใจ ถึงน้ำพระทัยของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของลูก ขอความโปรดปรานของพระองค์ครอบครองชีวิตของลูก ลูกขอมอบความฝันที่ลูกมีไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ขอโปรดเติมลูกให้เต็มด้วยความหวังที่มั่นคง ในความรักในความบริบูรณ์ของพระองค์ ขอให้น้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จเป็นจริงในชีวิตของลูก อธิษฐานในนามพระเยซู อาเมน